โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยโอ้ที่นี่ต้องเป็นจงังเกแน่ๆเลยสวัสดีค่ะพบกับคุณครูนัดในวิชาพื้นฐานดนตรีค่ะเด็กๆคะในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องสัตว์ใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูนัดจะพาเด็กๆนะคะเข้าไปดูสัตว์ในป่านะคะ ในป่านะคะเขาเรียกว่าจังเกิลก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีสัตว์ป่าด้วยสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนัทมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงชื่อว่า Walking in the Jungle นะคะก็คือการเข้าไปดูในป่าซิว่ามีตัวอะไรบ้างเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว <Body. S 1> เดี๋ยวเราไปดูท่าเดินการเข้าป่ากันเลยค่ะท่าเด็กๆจะเดินเข้าป่าไปกับคุณครูนัทนะคะ ก็จะต้องเดินตามคุณครูนัดตามนี้นะคะทาแรกให้เด็กๆเดิน walking walking ย่ำเท้าพร้อมกับเดินย่ำเท้าค่ะ walking walking เด็กๆพูดตามค่ะ walking walking อ่ะคุณนัจะบอกให้เด็กๆ walking in the jungle walking in the jungle ต่อไปเวลาที่เด็กๆเข้าป่าเด็กๆกลัวไหมคะ กลัวหรือไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวให้เราสาส่น้า We not ว a นอเ e เฟ e not afraid, not afraid. สำหรับท่าต่อไปนะคะเวลาที่เราเข้าป่านะคะเราจะต้องเดินเบาๆเด็กๆนะคะพูดคำว่า stomping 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 โอเคเดี๋ยวทําตามไปเลยนะคะ Stomping in the jungle, stomping in the jungle, we're a not afraid, we're a not afraid. อ่ะทำได้แล้วใช่ไหมคะท่าต่อไปง่ายมากเลยค่ะเด็กๆก,ก็คือท่าจัมนั่นเองเราก็จะกระโดดนะคะเอามือจับเอวเลยอ่ะพร้อมแล้วกระโดดไปข้างหน้าเลยหรือจะกระโดดอยู่กับที่ก็ได้ Jumping in the jungle jumping in jungle in afraid afraid not not the we are not afraid. we are ท่าต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ Skipping หรือว่าการกระโดดเท้าเดียวนะคะให้เด็กๆยกเท้าขึ้นมาแบบนี้ Skipping in the jungle Skipping in the jungle We are not afraid We are not afraid และท่าสุดท้ายนะคะเราจะเดินไปข้างหน้า3-9ก้าวข้างหลัง3-9ก้าวเนื้อร้องร้องว่า one step t step three step f o ต่อไปเราจะเดินถอยหลัง3าก้าว one step t step three step back look and listen และได้เดีวฟังเสียงและทายไปนะคะกับคุณครูว่าเอ๊ะ eh, นี่คือเสียงของตัวอะไรพร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลย Let's take a walk in the jungle Walking in the jungle Walking in the jungle We're not afraid We're not afraid Walking in the jungle, walking in the jungle. We're not afraid. We're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop! Listen! What's that? It's a frog! We're not afraid. Let's jump. Stomping. stomping in the jungle, stomping in the jungle. We're not afraid. We're not afraid. Stomping in the jungle, stomping in the jungle. stomping in the jungle. We're not afraid. We're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop. Listen. What's that? It's a monkey. We're not afraid. Let's jump. Jumping in the jungle, jumping in the jungle. We're not afraid. We're not afraid. So jumping in the jungle, jumping in the jungle. We're not afraid. We're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop. Listen. What's that? It's a toucan! We're not afraid. Let's skip! Skipping in the jungle, skipping in the jungle. We're not afraid. We're not afraid. Skipping in the jungle, skipping in the jungle. We're not afraid. We're not afraid. One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop. Listen. What's that? It's a tiger! เป็นยังไงคะเด็กๆทายถูกกันหรือเปล่าเอ่ยว่ามีสัตว์ตัวอะไรบ้างถ้าเด็กๆคนไหนนะคะเต้นได้แล้วทายถูกแล้วก็อย่าลืมอัดคลิปวีดีโอมาให้คุณครูนัดดูค่ะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ